สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องบรรยากาศโมเมนต์สุดน่ารักของเมนเทอร์ Lisa จากรายการ Youth with You Season 3 EP 5 ที่ยังคงโชว์ลีลาความสามารถเป็นสเตจแรกของเหล่าเด็กฝึกต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมลุ้นผลการจัดอันดับที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ชมกันในวันที่ 4 มีนาคม ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เมนเทอร์ Lisa จะน่ารักโหดขนาดไหนมาดูกัน
是是是是。
是事实是。
มาดูโมเมนต์แรกกับการออกเสียงที่คล้ายกันของคำว่า
事实是。
จนทำให้เมนเทอร์ Lisa ไม่เข้าใจจนเอ่ยปากคำว่างง งงเลย พร้อมท่าทางที่ดูน่ารักสายตามองบนเขิน เกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นมีมให้แฟนๆแชร์ขำกันใหญ่
实是งง <laughs> งงเลย
โมเมนต์ที่ 2 กับความน่ารักสดใสของเมนเทอร์ Lisa ที่หลุดออกมาระหว่างเหล่าเด็กฝึก เต้นท่าล้อเลียน Taxi Dance ที่น้องเคยเต้นไว้ ซึ่งก็ถูกอกถูกใจถึงกับเอ่ยปากชมรัวๆว่า ฉันมีความสุขมาก ไม่รู้ว่าทำไมมันดูดี เป็นทีมที่มี energy ที่สุดในวันนี้เลย พร้อมถามเกี่ยวกับท่าเต้น Taxi Dance อีกด้วยโมเมนต์ที่ 3 เมื่อเด็กฝึกคนหนึ่งในคลาสของ Lisa ได้0คะแนน จนทำให้เมนเทอร์ Lisa ตกใจเป็นอย่างมาก พร้อมถามขึ้นทันทีว่า ทำไมเป็นไปได้ยังไง เพราะจากในคลาสเขาพยายามตั้งใจเป็นอย่างมาก
Why? He's my favorite.
และนี่ค่ะก็เป็น 3 โมเมนต์จากรายการ Youth with You Season 3 EP 5 ซึ่งแอดก็ขอยกบางส่วนมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันกับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถตามไปดูกันแบบเต็มๆที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง Pakdang นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Pakdang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
事实是。